ถ้าบ่ติดหม้องซ้ำนี่ก็คือสิได้แต่เครื่องสูบน้ำไว้เด้อว่าสูบเอาบัด
กระเด็นใส่หัวอร่อยจังหัว
ก็ได้ติดมาหาใส่หม้อง ใส่หม้องเรียกหน้า ปลาหาตักตาขายครับ
โอ้ย
ตักตาขายปลา ตอนนี้มันติดหญ้าหลายอยู่ครับว่าท่านติดปลาครับ ติดหญ้าหลายอยู่ เอาหญ้าออกก่อนเดี๋ยวลงไปใส่หม้องใส่ตักปลา
หัวก็บ่เคยเฮ็ดสมัยแต่กี้ก็มีแต่พอหาให้กิน แต่ว่าเรื่องผัวยายหมวยนี่หาปลาบ่เป็นน้องเขาดอก ทำบาปบ่ขึ้นค่ะ ไปเบิ่งบัด สิได้บ่นี่ เอ้า มาสิกมึงก่อนว่าเจ้าของเขาเอาไปกินเนี่ย โอ้กุ้งกุ้งกุ้งปลาซิว มีมองทีอยู่ได้สิได้ปลาซิว ถ้าบ่ติดมองซ้ำนี่ก็คือสิได้แต่เครื่องสูบน้ำไว้เด้อว่าสูบเอาบัด
จับปลาคอนดิปะเนี่ย
จับปลาขอนเลยบัดนี้ จะไปหาปลาขอนปลาหยังก็บ่เคยได้น้ำเขาจะได้บ่หมาน ถ้ากลางลงไปป้านี่มีแต่ตอนนะถ้าบ่ได้นะ สูบอย่างเดียวบัด จับปลาขอนแล้ว เอาไป เออ สิได้บ่เด้อบัดนี้เด้อ
ป้าอีหยังล่ะติดป้าอีหยังล่ะน่ะ
ที่ป้าก็เพียนลงมือไปไหนไป
โอ้ลงติดปุ๊บเลยเนาะ เออแล้วปลาตะเพียนลงบ่ยี่หมวย
พวกวันนี้เด้มาสิ
โรงเรียน ข้า เจ้า ข้าพเจ้าน้องหมอผสม แม่
อะไรครับ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงเหมือนคนตกปลา
อย่างนั่นแหละ
ตะโรดทำไม
นั่นแหละตะโลนนะหาปลาอยู่นะ
ปลาเหรอทำไมไม่ลงน้ำเลย
ไม่ลงแล้วหนาว
หนาวหนาวเหรอ
หนาว
ไม่เชื่อตะโรดไม่หนาวว่าตะโรดจริง
อย่าเตะลงไปข้างหน้านะเว้ย
เขาเขาโก้ทั้งคนทั้งวันวันนี้ ไปลูกไปไปลูกไป
เบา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 ตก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 อย่าเตะตกหันไปหาแม่
พักพักพัก
เย้หนูเข้าโก
เย้ เย้
อย่าเติมพลังก่อนมา เร็ว มาอืมบ้ากับอะไร
มันมีหญ้า
มันมีอะไร
มีหญ้า
ตรงไหน
ตรงนั้นเนี่ยนะ
ไหน
นั่นมาตกอยู่ตรงนั้นค่ะใกล้ๆมา
ฮะ <laughs>
นั่นนั่นนั่น
ไหนตกอยู่ตรงไหน ให้ใครไปเอาทีนี้
ให้แม่ไปเอา ไปเอาด้วยกันไหมล่ะก่อนที่จะเป็น
ปล่อยยิงฉุบก่อน
ถ้าใครแพ้
บูไปเป่ากับยายหมวยเอาใครแพ้คนนั้นไปเอาเอาจริงๆเลยนะเอาหนึ่ง
ไปเยอะๆไม่
ปากกระเป๋าปากกระเป๋ายิงชุปากกระเป๋าปากกระเป๋า
ยิงสุก คนไฟไฟ
นี่ <laughs> ไป
ไฟ
ไป
ยังไม่ไปเอา
ไปยายหมวยแพ้
ไม่ไป
ยายไม่เอา
ไป ใครแพ้ ใครแพ้หนู
ยี่หมวยเพราะว่าหนูเป็น
เออ
เรียกตามมาให้
คนไฟยี่หมวยเป็นต้นไก่
เออ
ตามมาจะขึ้นได้บ่นี่ ว่ามันจะ ไอ้กินตานี่มั้ง
มามา
โอ้ย
ว้า
หาเหนียวอีกแล้ว
ไม่เพื่อเมื่อไรตัว
บัว มาอยู่สองสาม
จะไปเอา เอามาเพื่อ
ไปเรากลับบ้าน
พี่หมวย
อืม ใส่แขนพวก
ร้านเอิญกับบัวยายหมวย
จ้าครับผมยายกลับอยู่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วล่ะลูก
ตาไปเก็บต้นนู้นไว้ตา
เมื่อกี้หนูตก
เหรอ
โอ้ยมันแก่แล้วนี่คุณหญิงขา แก่กว่านี้มันเอาไม่ออกค่ะ เข้าใจนะ <laughs> ของฉันว่านี่แต่แต่พี่กายฉันปลูกไว้มันกะ มันก็เหลือเม็ดมันก็เกิดถ้าตั้งใจปลูกก็ได้กินดอกค่ะ ก็เป็นหน่วย
ปลูกทิมปลูกทมดิน
เกิดเองค่ะตอนนี้ไม่ได้ปลูกกินปลูกค่ะอันเก่ามันค่ะ เม็ดเก่าค่ะ
อ๋อเกิดเองตินี่
เกิดเองค่ะพี่กายจากปลูกค่ะพี่กายปลูกกับว่าได้เราได้ท้องปุ๋ยสองท้องปุ๋ย
พี่นี่บ่ได้ปลูก
ปีนี้บ่ได้ปลูกค่ะได้ซ้ำนี่ได้ให้แต่ได้ซ้ำนี่ก็พอใจแล้วเอาเม็ดมันบ่บ่ได้เอาดอกเขาเขาห่อแล้วนี่ ไปเก็บต้นผุ่นผุ่น เร็ว
ไปลาไปเก็บกระเจี๊ยบพุ่นน่ะ
เก็บตาเร็ว
โอ้มันเกิดง่ายป่ะน่ะเนาะ มันทนน้ำได้นี่บ่ได้หดน้ำมันหยัง
ทะเลมันทุ่นแล้วเนาะต้นเดียวนี่ค่ะมันแตกมันก็ออกแบบนี้เลยอันนี้สองต้น เดี๋ยวปีหน้ามันลดมันก็เกิด ได้อยู่เด้อ ฮัลโหลค่ะยายหมวยเด้อค่ะกัตตะโรดค่ะ มาทงหน้าค่ะทงหน้าค่ะ ที่นี่วังน้ำคำค่ะ สุรินทร์เด้อค่ะเด้อ